สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการเทียนมงคลจักรวาลนะคะ เป็นรายการดูดวง สิบสอง ราศี พบกับอาจารย์เจนเทียนมงคลจักรวาล นักพยากรณ์ทำนายดวงชะตาและเจ้าพิธีกรรม เหนือดวงวิชาเทียนมงคลจักรวาลนะคะ วันนี้อาจารย์เจนมาทำนายดวงชะตาของเจ้าชะตาท่านผู้ที่เกิดในชาวราศีมังกรนะคะ ดูดวงรายเดือน เดือนมกราคม ปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ ขอบคุณทุกท่านที่กดกระดิ่งกด Subscribe กดติดตามนะคะ คลิปนี้สนับสนุนโดย ชาบัวนะคะ ชาบัวตัวหอมลดกลิ่นแก่สำหรับคนที่อายุ สามสิบ อัพขึ้นไปนะคะ แล้วก็ดื่มกินสรรพคุณช่วยในเรื่องของการไหลเวียนของ โลหิตของเลือดที่ดีนะคะ แล้วก็ช่วยปรับสมดุลในเรื่องของการผ่อนคลายความตึงเครียดและที่สำคัญทานไปเรื่อยๆกลิ่นตัวจะไม่มีนะคะ ลดกลิ่นแก่นั่นเองเนาะ ดวงชะตาของในชาวราศีมังกรนะคะ ดวงของเจ้าชะตาราศีมังกร อาจารย์จะพูดแบบตรงไปตรงมาแบบขวานผ่าซากเลยนะ เป็นช่วงที่ การเวียนคืนของเจ้ากรรมนายเวรในอดีตชาตินะคะ ที่ได้มาเจอมาเจอกัน เพราะฉะนั้นตอนนี้ในชาวราศีมังกรในช่วงเดือนมกราคม คุณค่อนข้างที่จะเจอในเรื่องของเรื่องราวต่างๆมากมาย คุณจนรู้สึกว่าแบบท้อแท้เหมือนอยู่ท่ามกลาง สายฝนหรือทะเลอันเหน็บหนาวที่มันไม่มีไม่มีหนทาง ไม่มีหนทางรู้สึกแบบนี้จริงๆ ตีบตันนะคะ ให้นึกให้ดีนะ เคยไปบนบานศาลกล่าวเรื่องใดไว้หรือเปล่า เพราะมันมันดูอาจารย์เห็นหน้าไพ่แล้วมันดูตันไปหมดนะคะ ถ้ามันกระทบมาถึงเรื่องสุขภาพเมื่อไหร่ อาจารย์แนะนำชาวมังกรเลยนะ ให้ ถอนคำสาบาน ต่างๆ ทั้งอดีตและปัจจุบันนชาตินะคะ แล้วก็เคยบนบานศาลกล่าวอะไรไว้ทั้งที่รู้ตัวไม่รู้ตัวกลางแจ้งให้ดีนะ เพราะคุณกำลังมีปัญหา และดวงชะตาของในชาวราศีมังกรนะ ใครที่ เจ็บไข้ได้ป่วยในเรื่องของสุขภาพนะคะ ให้ระมัดระวังให้มาก เป็นเกณฑ์ชะตาที่สุขภาพจะเจอในเรื่องของการเจ็บป่วย การเจ็บป่วยตรงนี้ เครียดนะคะ แล้วก็ ตัวเนี่ยปวดเมื่อยล้ากล้ามเนื้อค่อนข้างมากนะ แล้วก็แต่ถามบอกว่ารุนแรงไหม อาจารย์จะบอกว่าที่รุนแรงที่สุดอ่ะ เพราะว่ามันเหมือน โดนในเรื่องของไสยศาสตร์นะ ในเรื่องของสิ่งที่มองไม่เห็นจะกระทบในเรื่องของสุขภาพ อาการเป็นอย่างไร อาการสำหรับในชาวราศีมังกรจะรู้สึกปวดเมื่อยเนื้อตัวผิดปกตินะคะ และช่วงวันโกนวันพระหรือตอนเย็นๆ คุณจะรู้สึกว่าซึมเศร้าเหงานะคะ แล้วก็ค่อนข้างที่จะจิตใจลอย เพราะฉะนั้นถ้าชมคลิปนี้นะ กดไลค์ก่อน พอกดไลค์เสร็จแล้วนะแทนค่าครู แล้วคุณนึกดู เวลาสภาวะจิตใจเนี่ย พยายามหนึ่งเลยอย่าอยู่คนเดียว สอง ถ้ามีเรื่องอะไรวิ่งเข้ามาในหัวปุ๊บ คิดแค่ชั้นเดียว อย่าลองมองลงไปลึก ไม่งั้นจะมีปัญหาแน่นอน ดวงของคุณนะ ถ้าไม่เจอกับตัวคุณเองก็จะไปเจอในเรื่องของสุขภาพ การ การจากไปของคนที่ เราได้ข่าวอะไรอย่างนี้ละกันเนาะ แล้วก็ดวงชะตาของท่าน ซึ่งอาจารย์บอกเลยว่าเดือนมกราคมน่ะ เป็นเดือนที่ค่อนข้างที่ต้องรุ้นระทึกและคุณต้องผ่านมันไปให้ได้ ชมคลิปนี้อยู่ตั้งสติให้ดีและเตรียมพร้อมในเรื่องของงาน งานของคุณจะรู้สึกว่าคุณต้องปรับรูปแบบการทำงาน ถ้ารู้เดี๋ยวนี้รีบเคลียร์ รีบแก้ รีบวางแผนเดี๋ยวนี้เลย ต้องเปลี่ยนหน้างานใหม่หมด แต่ใครที่เช็คดวงก่อนหน้านี้ หรือดูดวงก่อนหน้านี้ เขาเริ่มปรับแล้ว เปลี่ยนกลยุทธ์ในการตลาดทั้งหมด การตลาดไม่ใช่เหมือนเดิมนะ ทุกอย่างมันจะมีการเปลี่ยนไป บางธุรกิจจะจบลงนะคะ บางธุรกิจจะต้องหายไปนะ แต่ส่วนในชาวราศีมังกร คุณโดดเด่นมากในเรื่องของการทำธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับไฟนะคะ เกี่ยวข้องกับไฟ ก็จะเป็นในกลุ่มอาชีพ เครื่องไฟฟ้า อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ หรือ อ่า สายไฟ อะไรที่เกี่ยวกับการเผาไหม้อาหาร หรือในเรื่องของที่เกี่ยวกับธาตุไฟทั้งหมดทั้งมวลนะคะ จะทำให้ดวงมันจบเพื่อเริ่มต้นใหม่ เพราะยังไงก็แล้วแต่ธุรกิจการงานของคุณต้องปรับ ถ้าคุณไม่ปรับคุณได้โดนเปลี่ยนแปลงแบบกระชั้นชิดแน่นอน และที่ถามในเรื่องของการเงิน ในเรื่องของการเงินบอกเลยว่าสถานการณ์คุณจะแทบไม่รอด แทบไม่รอดนะคะ แต่อาจารย์บอกว่าถ้านึกถึงคนที่ยืมเงินไปในในอดีตนะคะ มีการได้กลับมา และที่สำคัญใครโดนเอาของที่รักไปนะ รวมไปถึงใครโดนแย่งแฟน แฟนเพิ่งไปเลิกกันทะเลาะกัน มีโอกาสได้กลับมาสำหรับคนที่เพิ่งเลิกกันนะคะ หรือมีการได้เจอคนเก่าๆ หรือรักเก่าๆในอดีต มาเจอกันโดยบังเอิญอะไรประมาณนี้นะคะ อาจารย์แนะนำให้ทำบุญกับเด็กนะคะ ทำบุญเกี่ยวกับรูปแบบของในเรื่องของการศึกษา หรือทำบุญหลอดไฟ แล้วก็ที่สำคัญเลยได้แบบด่วนๆ คือใส่บาตร ใส่บาตรตรงเนี้ย ใส่บาตรพระนะคะ ใส่บาตรเทียน ใส่บาตรเกี่ยวกับแสงไฟนะคะ จะส่งผลน้ำมันตะเกียงอย่างเงี้ยจะส่งผลดีมากๆ ดวงชะตาของคุณต้องบอกว่าต้องมูให้เตรูให้สุดนะคะ เพราะว่าเสริมดวง หนุนดวงชะตาไว้ให้สุดนะ มันจะได้แคล้วคลาด แต่ในบางคนที่ ไม่ย่นย่อต่อโชคชะตา จะต้องใช้คำนี้เลย ถ้าเกิดคุณไม่ทำอะไรเลยอ่ะ อยู่ปล่อยชีวิตใช้ไปตามกรรมอ่ะ อาจารย์ว่าต้องเจอปัญหาได้เจอบททดสอบอันยิ่งใหญ่แน่ และในบางคนถ้าผิดช่องผิดทาง อ่ะ ไม่ถูกที่ถูกทาง สำหรับในรากดวงของตัวเอง ก็เรียกว่าตำน้ำพริกละลายแม่น้ำได้เลยนะ เพราะฉะนั้นดวงชะตาของชาวราศีมังกรนะ ให้ดูให้ดีดูตามม้าตาเรือให้ดีนะ ถ้าไม่แน่ใจเช็คดวงถ้าเกิดปัญหาขึ้นแล้ว แต่ถามบอกว่า ในเรื่องของ สิ่งที่มันจะเกิดขึ้นอะไรกระทันหันไหม หรือคุณจะสามารถเอาอยู่ในสถานการณ์นี้ไหม อาจารย์บอกเลยว่าคุณจะแคล้วคลาดนะคะ แคล้วคลาดตรงนี้คุณก็ต้องมีของดีนะ เพราะฉะนั้นดวงชะตาของในชาวราศีมังกรเดือนมกราคม คุณจะประมาทไม่ได้ ทุกครั้งที่สวดมนต์ให้อธิษฐานจิตเลยว่าขอต้นทุนบุญกุศลที่ข้าพเจ้าได้เคยสร้างเคยทำไว้ในอดีตชาติ และปัจจุบัน จะสร้างจนกว่าชีวิตจะหาไม่ หรือการทำความดีทุกๆวัน ทำสิ่งที่ดีนะคะ ไม่จำเป็นต้องไปวัดก็ได้ ในการสมมุติเราอยู่ในที่ทำงานนะคะ ภาวนาจิตได้ มีรูปประคำเล็กน้อยอะไรเราก็ภาวนาของเราจิตเนี่ยอยู่ที่ประกำประคำอย่างเดียวเท่านั้น คิดอะไรก็คิดแค่ ชั้นเดียวอย่าคิดลึกลงไป เพราะไม่งั้นน่ะจิตมันจะถ่วงทำให้เจ้ากรรมนายเวรน่ะมันมันดึงคุณได้เลย และทำให้คุณจิตตก พอจิตตกทีนี้ส่งผลในเรื่องของสุขภาพ เพราะฉะนั้นก็อย่าให้ป่วย ป่วยแล้วมันจะกลายเป็นโรคที่ทางการแพทย์วินิจฉัยไม่ได้ นะคะ เพราะฉะนั้นในชาวราศีมังกรตั้งรับให้ดีในช่วงเดือนมกราคม แต่หนทางในทางที่ดีจะบอกว่าคนดีตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้ เพราะฉะนั้นในความสุขของคุณนะคะ เกี่ยวกับในเรื่องทิศทางของช่วงปลายเดือนจะดี เพราะฉะนั้นช่วงต้นเดือนจนถึงกลางเดือนให้คุณระมัดระวังให้ดี แต่ช่วงหลังวันที่ ยี่สิบ ไปแล้วทุกอย่างจะมีความราบรื่นขึ้น ดวงคุณหนุนด้วยธาตุไฟจะดีมากๆนะคะ แล้วก็จะมีความสุขจะแคล้วคลาดจากทุกโศกโพยภัยทั้งหลายทั้งปวง รู้วันนี้รีบเร่งทำแต่วันนี้นะคะ ในช่วงเดือนมกราคม อาจารย์จัดให้มีพิธีกรรมในการจุดเทียนเสริมดวงรับปีใหม่ แต่จะทำในช่วงวันที่ สิบหก มกราคม คือวันครู ใครจะฝากดวงทำพิธีต่อชะตาต่ออายุสืบเนื่องเข้าสู่ปีใหม่ให้ทักไลน์ส่วนตัวของอาจารย์นะคะ จะทำพิธีวันนั้นจะเป็นพิธีใหญ่มากทั้งพุทธาเทวาภิเษกนะคะ ในวันนั้นเลย ต้องบอกว่าใครได้ฝากดวงทำพิธีในวันนั้น ถือว่าโชคดีมากเป็นพิธีใหญ่นะคะ เอาละฝากประมาณนี้ในชาวราศีมังกรนะคะ ขอให้คุณแคล้วคลาดจากอุปัทวะอันตรายทั้งหลายทั้งปวงอย่าได้มีมาก้ำกายในชีวิตของคุณนะคะ สวัสดีค่ะ